สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในฐานที่มีชื่อว่าฐานนิวเมติกนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำการเรียนนะครับ เรามาทำความรู้จักกับครูก่อนนะครับ ครูชื่อนายธนากรคณาจันทร์นะครับ หรือชื่อเล่นของครูชื่อว่าครูเปรมนะครับ ครับ โดยที่เนื้อหาที่เราจะเรียนในฐานนิวเมติกนี้นะครับ ก็คือเราจะทำการเรียนเกี่ยวกับหลักการทำงานของระบบนิวเมติก ชนิดสัญลักษณ์โครงสร้าง การทำงานของอุปกรณ์ การอ่าน การเขียนวงจร การต่อวงจรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงจรควบคุมทิศทาง วงจรปรับความเร็ว วงจรหน่วงเวลานะครับ รวมทั้งวงจร manual วงจร auto นะครับ สุดท้ายเลยเราจะทำการเรียนเกี่ยวกับ วิธีหรือการบำรุงรักษาระบบนิวเมติกนะครับ ครับ วัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 ข้อก็คือ เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับระบบนิวเมติก ข้อ 2 นะครับ เราจะต้องสามารถอ่านและเขียนวงจรการทำงานของระบบนิวเมติกได้ นะครับ ส่วนข้อที่ 3 นะครับก็คือเราจะต้องสามารถต่อวงจรการทำงานของระบบนิวเมติกได้นะครับ วิธีการสอนที่ครูจะใช้สอน พวกเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือการบรรยาย การสาธิต แล้วก็การปฏิบัติจริงนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพรพวงงามนะครับ ชื่อเล่นชื่อมัดนะครับ อายุ 25 ปีครับ มาจากอำเภอโนนดินแดงครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้นะครับเราเรียนฐานนิวเมติกนะครับ ช่วงเช้านะครับ เราจะเป็นการเขียนแบบแผงวงจรนะครับ โดยการเขียนในคอมนะครับ แล้วช่วงบ่ายนะครับ เราจะเป็นการ ต่อนะครับ จากแผงวงจรที่เราเขียนเมื่อเช้านะครับ เป็น แผงกระบอกสูบ สองทางนะครับสองตัวนะครับ ประโยชน์นะครับ การใช้สำหรับในโรงงานอุตสาหกรรมแบบ สายพานนะครับ จะเป็นการกดแบบอัตโนมัตินะครับ คือกดครั้งเดียวเครื่องจะทำงานเรื่อยๆนะครับ ใช้งานได้แบบเช่น ติดสติกเกอร์นะครับ หรือกระปั๊มตานะครับ จะเป็นการกดครั้งเดียวแล้วจะปั๊มตามสายพานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะกดหยุดเองครับ นี่คือประโยชน์ครับขอบคุณครับ